จะเอาไปคู่ก็ไม่ได้ไอ้เฮ้ยมันมีสล็อตอยู่สล็อตเดียวอ่ะ
เฮ้ย
ประตูแรง SDG ถือกำเนิดขึ้นละ
ไปเลยแล้วใส่เลยนะขี้เกียจรอแล้วก็ไอ้พวกที่ไปอ่ะกูจะบอกไว้อย่างนะกูก็จะหาคนเข้าเรื่อยๆนะใครที่ทำตัวห่วยๆกูไม่เอากลับนะเว้ย
อ้าวใช้ได้
จีเซนมึงดีอยู่นะ
เราไปได้ประมาณ12เผื่อไว้2ก็คือไออาร์เธอร์กับ ดาวิน12คนนี้มีใครไปบ้างนะรอบก่อนอะถึง12ป่ะ
มีผมกับสอนรามแล้วสองคนตอนนั้นที่คุยไป
เหลือ10
ผมด้วยครับ
แป๊ะเมื่อกี้ตัวนะคิดเต็มหัวแป๊ะ
มีกูมีไอ้กั้ว มีไอ้เจส ไอ้จุก ไอ้ เวทไอ้ไปเนิร์ด ใช่ปะ ไอ้โชค เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย
นี่เซิร์ฟไม่ได้แต่งใช่ปะ
ไม่บอกเอาเถอะ ชิว ชิว ใครจะมา
คนที่มึงพูดเมื่อกี้เหลือสอง
แปดแล้วเหรอ
มี มึง
น่าจะต้องตัดราม
3โชค4เนิร์ก5จากัว6เวท7ไป8
มันบ้านน้ำท่วมอะครับไอ้รามอะ บ้านมัน
โอเค
น้ำท่วมบ้าน
7วางสามมีใครวะที่กูไม่ได้พูดชื่อก
ลับไปปะเนี่ย
มีผมนะครับพี่
อยู่ยาวเลยนะเว้ยมึงอ่ะลุงไม่ให้กลับ
เฮียอะไร
8เหลือ2
ถ้าอยู่ยาวกูกอดขามึงอ่ะให้มึงอยู่ด้วยอ่ะ
ไอ้วะ
บ๊อบครับแจ็ค
9
แล้วไอ้จีกับพี่เปาอ่ะ
มึงต้องเอาไป2นะถ้ามึงจะเอาไอจีไปอ่ะ ยังไงมึงก็ต้องเอาไป2
เขาขึ้นเลยคุณเดี๋ยวช่วงเนี้ย
สองคนนั้นน่ะวันนั้นที่ผมไปคุยด้วยอ่ะสรุปยังไง แต่แจ็คมันถามแล้วอ่ะ
มันมีคนจากไปอีกปะล่ะถ้าไม่มีถ้ามันไม่มีอะไรผมไปได้
ไม่เอาคุณสิพี่อยากไปหรือเปล่าพี่อยากไปถามคนอื่น
ผมพร้อม ฮะ
เอาเปาแล้วเปาพร้อมเพื่อนจีพร้อมเปล่า
จะกระซิบกันทำไมเนี่ยคู่เนี้ย
เพราะเนี่ยมันเหลือสองแล้วมันเหลือสองคนสุดท้ายแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวเช็คสล็อตแป๊บ ไอ้ดาวินว่าดาวินแม่งยังไม่พร้อมอ่ะ
ยังไม่มีอาวุธเลย
กูว่า มันยังไม่พร้อมก็ว่าอีกสาม
ใครวะดาวินกูเพิ่งได้ยินชื่อครั้งแรก
กองหน้าครับกองหน้าตัวใหม่ลิเวอร์พูลครับ
อ๋อ มันนูนเยสหรือเปล่าน้อง
ก็นะครับดาวินนูเยสทัดสี่เมตรแฮตทริก
วางสามใช่ปะ
เออว่างสาม นี่ยังไม่มีไลออนนะไลออนชิโร่นะ
แม่ง
ไลออน
ผู้หญิงมึงไอ้เฮียจีสัตว์เอ้ยติดคอ
ไลออนชิโร่ก็เป็นเหลือหนึ่งใช่ปะ
ถ้ามันเอาสองแล้วเหลือหนึ่ง
แนววิธีมาให้ติดเหรอ โหต้องดูเยี่ยช็อปดิ
ว่างอีกสองเพราะว่ามันออกได้คนหนึ่งเพราะไอ้คนนั้นติด งาน ก็ จีกับพี่เปาไหม แล้วมีใครที่รอบที่แล้วที่บอกชื่อมายังไม่ได้ไปวะไม่ได้ไปเนิร์ดไปหมดแล้วใช่ปะ
หมดแล้วเวทไปเนิร์ดตอนนี้อยู่แล้วเนิร์ดไอเต่านะไอเต่านะ กูรับแล้วตอนนี้มี9ขาดถ้ามึงบอกว่าดีจี อ๋ออะไรอีกหนึ่งก็เป็นสิ ได้
ก็เหลือก็ขาดสอง
มีครับ
สองที่เนี่ยใครจะเอา
โป้งแววไมโก้แดด
ต้องยาวอ่ะไอ้เติร์กเห็นเดินไปเดินมาเหมือนตัดสินใจยาก
เดี๋ยวเธอจะลงเล่นด้วยเหรอจุก
เออมาเพื่อนมาเพื่อนเอาเลยครับเพื่อน
ไอ้เติร์กมันแบบเหมือนคันคล้ายคันตัวเหมือนอยากลงไปเล่นด้วย
ไอ้กูเดิน
ขั้นเนื้อขั้นตัวหรือเปล่าจุกน้อง
รู้ว่าใครครับสองคนละรู้ว่าใครเหมาะบ้าง
ไม่รู้อ่ะ
มันไม่มีใครอยากไปแล้วดิผมถามว่าไม่มีใครตอบ
ผมไปผมอยากไปพี่ผมอยากไปครับ
ได้ คนที่กูพูดชื่อมาเนี่ยใครไม่มีตังค์บ้างวะ
แกต้องหายไปย้ายรถซิ่งนะเว้ย
ไอโชคไอโชคโชคโชค
ไป
ไม่มีสักคน
พวกไอ้ ไปมันมีตังค์อยู่แล้วไง ก็ตัดออกไป
มึงถามไอ้เหี้ยจุกอ่ะ
มีครับมีอยู่ครับมีอยู่มีอยู่
ไปมีตังค์ไหม
ว่า
ไปเวทใช่ปะ
มีไม่พอครับ
มี
พวกกลุ่มที่มึงเสนอมามีใช่ปะ
มีครับพี่มีครับพี่
กู้ตังไงกะไม่เป็นไร
มีกี่คนนะไปมีไหวได้กี่คนนะ10 คนเหรอ หรือว่าไปเอากลุ่มแค่กลุ่มมึงอะที่มึงออกมาวันนั้นอะกี่คน9 คนถึงปะไม่ถึง ไปจุงมาอยู่ มึงนับดิพวกมึงมีกี่คนไอ้ไปไอ้เวท ตอนนั้นที่กูเรียกอะ
ใครไปอ่ะไปยืนฝั่งขวาเลยจะได้รู้
ตอนนั้นไม่น่าปะน่าจะไม่ใช่
ไปยืนที่กำแพงอ่ะไม่ได้ยืนฝั่งขวาไปยืนที่กำแพง
พี่โชค
ไม่ใช่หมายถึงตอนนั้นป่ะ
เป็นเฮียอะไรจุกไอ้สัส
ไม่ตอนนี้ด้วยตอนนี้ด้วย กี่คนแล้ว
ไอ้จุกมันจะชวนมึงไปไอ้เซิร์ฟ
เออไม่อยากไปลงในเดือนไง
เอาไม่เอาเอาเลยเพื่อน ไม่ถึงบ้านหลังนี้ดิ
7 คนเหรอ7 คนเหรอ
ใช่ครับพี่
ถ้ามันไม่ไปมึงก็ไม่ต้องไปบังคับมันไอ้จุก
ถ้าพี่8 คนพี่8 คนครับพี่รวมพี่เนิร์ดด้วย
เออ8 คน8 ล้านแล้วไอ้มึงถ้าคนที่มีตังค์อยู่แล้วมึงแยกไปซ้ายมือกูนี่แหละไปทางนู้นอะ ช็อปมีตังค์ปะล้านหนึ่ง
น่าจะได้ครับล้านกว่าได้
อ่ะมึงไม่ได้ไปไอ้ก๊อต
เออไม่คิดถึงวันวานดีจีไง
ไม่ไป
ไม่มีตังค์อะ
อันนี้คือไม่มีตังค์4 คนช็อปมีอยู่แล้ว3 คน เหลือที่สุดท้ายปะ
ผมมีอยู่ครับผมมีอยู่
เดี๋ยวผมไปนั่งรถกับมันก็ได้ตอนมันตีกันนะฮะจะได้ดูมัน
อีกคนหนึ่ง จะเอาไปคู่ก็ไม่ได้ไอ้เฮ้ยมันมีสล็อตอยู่สล็อตเดียวอะ
ใครอยากไปยกมือเลย
ที่ตังนะแจ็คไปได้ปะ
เฮ้ย
ประตูแรง SDG ถือกำเนิดขึ้นละ
เอาแต่เราไม่มีตังค์ใช่ไหม
มี400,000ซื้อเกาะซื้อเงินแดง
ได้ต้องทำอยากเล่นได้ไม่มีปัญหา
ลุงตองกระเป๋าอะไรพร้อม
รักนะครับเต้า
ลุงทอมไปอ่ะ
ทองกระเป๋าอะไร
มึงรวมเนี่ยมึง3 คนรวมตังค์ให้ได้ล้านหนึ่งเนี่ยมึง3 คนเนี่ยรวมตังค์กัน
แต่ถ้า JK มี story ขออนุญาตฉีกสัญญาคืนนะคนนั้น
ไม่ต้อง
เล่นเพื่อน
ไม่ต้อง กูไหวแค่นั้นแหละ
ไป
ไม่ต้อง
โอเคชอบความมั่นใจลุงจริงเลย
ให้ไปแล้วกูให้ตังค์ทอมแล้วล้านหนึ่งอ่ะ
จากเมื่อกี้พี่สม
โทรมาบอกว่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่
พี่สมโทรมาบอกว่าใครที่จะไปดีจีส่งตังก่อนนะ
ไทยมึงอ่ะเข้ามานี่เลยมึงอ่ะไอ้ไทยมึงอ่ะอยู่เฉยเลย นี่
ไอพี่สมบอกว่าใครที่ไปดีจีส่งตังก่อนนะบอกเงี้ย
เป็นไรวะมึงไม่สบายเหรอเสียงมึงอ่ะ
กูป่วย
โอ้ยไหลน้ำลายเหี้ย
ไม่เล่นไม่เอา
โควิดปะเนี่ย
เป็นโควิดปะเนี่ย
พี่สมแกคงได้ยินละ แจ็คจัดการให้
เหี้ยมึงอย่าเสนอตัวนะไอ้สัตว์ขาดมึงไปขาดใจได้ไทยเหี้ยนี่
นี่ไงไอ้เหี้ยบ๊อบไม่ใช่หรอ
เห็นเปล่า
ไอ้บ๊อบนับแล้วเนี่ยครับไอ้บ๊อบนับแล้วนับแล้ว
ไปเลยนะ
เหรียญ
ไปเลยแล้วใส่เลยนะขี้เกียจรอ
ได้ไอเหรียญเข้าแก๊งในตัวกูมี3 เหรียญตอนเนี้ย ที่ตีได้เลยนะที่ขึ้นที่เข้าแก๊งได้เลย3 เหรียญ
ตอนกลับมา JK ต้องตีใหม่ป่าวะเนี่ย
ตีใหม่
ตากาอยากลาอะไรเปล่าตากา
พี่
อยากลาอะไรเปล่า
ถ้าผมไม่ได้กลับเดี๋ยวผมไม่นี่ดึงให้โชคไว้ให้โชค
ไม่พี่มันแต่มันบอกว่าจ่ายให้ค่าข้าวให้มันพอพี่เพราะว่ามันไม่กลับแก๊ง
อะไร
ขายรถใหญ่
เสียงมันเป็นที่อะไรอ่ะ
มีทำหนึ่ง
มันบอกว่ามันขอเงินแค่ค่าเข้าดีจีพี่ ตอนขากลับไม่ต้องเพราะว่าอยู่ยาว
โชค กูปาแคปหมูใส่หน้าแม่งล็อก
เฮ้ยแล้วก็ไอ้พวกที่ไปอ่ะกูจะบอกไว้อย่างนะกูก็จะหาคนเข้าเรื่อยๆนะใครที่ทำตัวห่วยๆกูไม่เอากลับนะเว้ย
อ้าวใช้ได้
บอกไว้ก่อน เพราะคนกูก็ต้องหาเข้ามาเรื่อยๆนะ
เซนดีอยู่นะไอจีเซนมึงดีอยู่นะ
ใครที่แบบว่าไม่เต็มที่หรือว่าไม่ค่อยมีเวลามาก็ไม่ต้องมานะ
หวัดดีครับ
ดีนะมาตลอด
ประมาณนี้ครับ ก็ รวมตังค์กันเสร็จแล้วก็บอกว่ามึงคนไหนที่ยังไม่มีอ่ะ
รวมตังค์ให้เสร็จตอนนี้แล้วก็ไปหน้าเวทีเลย แล้วก็ไปเริ่ม
ทอมทำให้เต็มที่นะผมให้ไปแล้วล้านหนึ่งอ่ะ